มาตามสัญญาแล้วนะคะสำหรับการรีวิวน้ำพุแมวรุ่นนี้นะคะ อาจจะช้านิดนึงเพราะเฮนรี่อยากจะใช้เวลากับมันจริงๆ ตอนนี้ก็ผ่านมา แปด เดือนแล้วนะคะ มีทั้งสิ่งที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบสำหรับน้ำพุแมวตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวก่อนจะมาฟังรีวิวเต็มๆกันเนี่ยสำหรับน้ำพุแมว Petkit Eversweet Max Wireless ตัวนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนะคะ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ ไปกันค่ะ สำหรับเรื่องความสูงนะคะ ค่อนข้างสูงกว่าหลายๆรุ่นเลยนะคะสำหรับน้ำพุแมวตัวนี้ แต่ว่าคนที่เลี้ยงน้องแมวพันธุ์มันชกินหรือว่าน้องแมวที่พันธุ์ขาสั้นเนี่ยก็เห็นมาบ่นกับเฮนรี่บ่อยๆว่าลูกเขาเนี่ยกินลำบากเพราะมันสูงนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครที่เลี้ยงน้องแมวพันธุ์ขาสั้นแล้วดันตัวเล็กอีกเนี่ยอาจจะต้องดูเรื่องความสูงดีๆอีกทีนะคะว่าเหมาะกับเขาหรือเปล่า แต่ว่าเฮนรี่เนี่ยเลี้ยงน้องแมวพันธุ์ British Shorthair ซะส่วนใหญ่นะคะ พวกเขาก็กินกันสะดวกมาก แค่ยื่นหน้าไปก็คือจบนะคะ อันนี้ดีสำหรับเฮนรี่นะไม่ต้องไปซื้อถังเพิ่มความสูงแยกเลยพอรูปร่างมันสูงแบบนี้นะคะ ข้อดีที่ตามมาเลยคือเรื่องการจุน้ำที่เยอะมากๆ สาม ลิตรนะคะ คนเลี้ยงแมวหลายตัวอาจจะเหมาะกับรุ่นนี้เนาะ แต่ว่าบอกก่อนนะว่าจังหวะที่เรายกถังน้ำไปล้างไปเติมน้ำเนี่ย เวลาที่เรายกกลับเนี่ยค่ะอาจจะลำบากนิดนึงในความเห็นส่วนตัวของเฮนรี่ เพราะว่าหนึ่งเลยมันหนัก แล้วก็ถ้าเราเติมน้ำมาเนี่ยน้ำมันอาจจะมีกระเซ็นมาแถวนี้ใช่ไหม แล้วตัวนี้มันเคลือบมาดีมาก พอเวลามันยกปุ๊บเนี่ย เวลามีน้ำอะค่ะ มันอาจจะลื่นนิดนึงก็ต้องตั้งใจยกกันหน่อยนะคะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ คือมันก็ต้องแลกมาด้วยความที่มันดีไซน์มินิมอลนะคะ ดูเรียบนะคะ คือ first impression นะเห็นมองว่ามันสวยนะ ทุกคนว่ามันสวยปะล่ะ คือปกติน้ำพุแมวมันจะกลมๆใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยคือแตกต่างเลยนะ แต่น่าเสียดายตรงที่มันไม่มีช่องให้ดูระดับน้ำจากด้านข้างนะคะ ตัวเส้นขีด max เนี่ยมันจะไปอยู่แค่ด้านในแทน เวลาที่เราเติมน้ำเนี่ยสำหรับเฮนนะอาจจะมีจังหวะที่ต้องชะเง้อเข้าไปมองหน่อยว่าน้ำมันเต็มหรือยัง เพราะว่ามันดูจากด้านข้างไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นจุดที่มันติดนิดนึงนะคะ <laughs> ส่วนเรื่องความเงียบนะคะ ยอมรับเลยว่าเป็นน้ำพุแมวที่เงียบตามคำเคลมของแบรนด์จริงๆนะคะ มันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบโหไม่เคยได้ยินน้ำพุแมวเลยไม่ใช่ถ้าจังหวะห้องที่มันเงียบมากๆ มันก็จะมีจังหวะได้ยินเสียงน้ำไหลบ้างเป็นปกตินะคะ แต่บอกเลยว่าเบามากจริงๆสำหรับไส้กรองนะคะให้เรียกว่าเขาทำออกมาดีเลยนะ แล้วก็อายุนานด้วย แต่ว่าบอกตามตรงเลยนะคะ ว่าตอนนี้ไม่ได้ซื้อไส้กรองมาใช้ต่อ ไม่ได้ซื้อมาใช้เพิ่มแล้วนะคะ คือตอนนี้น้ำมันก็ยังรันไหลอยู่นะ แต่ว่าข้างในไม่มีไส้กรองละ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวว่าตอนนี้เฮนรี่มองว่าราคาของไส้กรองมันยังแอบแรงไปนิดนึง ถ้าเป็นราคาณวันนี้มันอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ในหนึ่งกล่องจะมีไส้กรอง ห้า แผ่นด้วยกัน ก็เลยตกประมาณชิ้นละ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะ โอเค เฮนก็เลยมองว่าถ้าเราสามารถคุมความสะอาดด้วยการหมั่นล้างเป็นประจำ อย่างเฮนเนี่ยจะล้าง สาม วันครั้ง ห้า วันครั้งอะค่ะ น้ำมันก็ยังสะอาดอยู่นะ แล้วเฮนก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการที่น้องแมวเนี่ยทำน้ำสกปรกไว้ ไม่ได้มีปัญหาพวกเรื่องแมลงมาเกาะน้ำ หรือว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องการที่ยุงเนี่ยมาวางไข่ในน้ำ ก็เลยมองว่าการที่เราหมั่นล้างตลอดมันก็สามารถคุมความสะอาดได้แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีปัญหาตามข้างต้นหรือแม้กระทั่งว่าเลี้ยงน้องหมาแล้วน้องหมากินน้ำพุแมวด้วยเนี่ย อันเนี้ยน้ำพุจะสกปรกไว มากๆนะคะ บ้านเฮนรี่ก็เป็นนะ อันนั้นอะไส้กรองจะจำเป็นมากๆ จริงๆไส้กรองรุ่นนี้เขาทำออกมาดีนะในความเห็นส่วนตัว พวกเส้นผมเศษอาหารสามารถกรองได้ แล้วก็จริงๆตัวไส้กรองเนี่ยข้างในจะมีถ่านคาร์บอนเผาด้วยที่เขาเคลมว่าสามารถกำจัดคลอรีนแล้วก็จุลินทรีย์ได้ประมาณหนึ่งด้วยนะคะ อันนี้เฮนรี่มองว่าเป็นความเห็นส่วนตัวเลยนะคะ ส่วนเฮนรี่ก็หมั่นล้างบ่อยๆเรื่องการล้างนะคะเฮนรี่บอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าเอ้ยทำไมน้ำพุแมวตัวเนี้ยมันล้างยากจังเลยชิ้นส่วนประกอบอะไรมันเยอะไปหมดนะคะ แต่ว่าเพียงแค่ว่ามันต้องใช้เวลาปรับตัวนิดนึงนะคะ ตอนนี้ชินแล้วไม่ได้ล้างยากขนาดนั้น เพียงแค่ว่าซอกมันเยอะหน่อยนะคะ รุ่นนี้มีแปรงมาให้นะคะแล้วก็สามารถใช้แปรงเนี่ยขัดตามซอกได้เลยนะ จะบอกว่าตัวถาดนะทุกคนเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ คือใช้ได้นานแน่นอนอ่ะคือมันเป็นถาดที่เคลือบมาอย่างดีด้วยเทฟลอนเลยนะคะ ตัวเนี้ยไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นไหม แต่ว่ามันเป็นถาดที่ไม่ได้แบบว่าตรงเป๊ะนะคะ มันจะมีความลาดเอียง slope มานิดนึง เวลาที่แมวกินเนี่ยค่ะ มันเลยจะได้ feeling เหมือนการกินน้ำจากแอ่งน้ำ จะมีความแบบไหลเบาๆอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าใครมีน้ำพุแมวที่แบบผุดอย่างเดียวอะแล้วน้องไม่สนใจนะคะ การลองน้ำพุแมวแบบเนี้ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีอีกอย่างหนึ่งเนาะ ดีมาก ตัวนี้มันจะแบบเสียงก็เบาไหลเป็นแอ่งอะไรเงี้ยแมวบ้านเฮนรี่ก็ชอบกินกันนะ กินกันเยอะเลย แล้วก็เรื่องวัสดุเนี่ยระหว่างที่ดูรีวิวเนี่ยค่ะ สามารถดูได้เลยว่ามันดูดีมากอะค่ะ คือน้ำพุแมวตัวนี้ใช้มาจะปีกว่าแล้ว แต่ว่าทุกอย่างยังมีความดูเหมือนใหม่อยู่เลย ไม่มีตรงไหนเป็นรอยเลยนะคะ เคลือบมาอย่างดีมากๆ ตัวถาดเนี่ยขัดล้างกี่รอบก็ยังเหมือนเดิมเขาเคลือบมาดีมาก คือน้ำพุแมวตัวนี้ราคาค่อนข้างแรง ถามว่าจะคุ้มได้ตรงไหนบ้าง เรื่องวัสดุก็เนี่ยจะเป็นจุดที่คุ้มมากๆนะคะ ชอบมาก บอกตามตรงเลยนะคะว่าเฮนรี่ตอนแรกจะรีวิวด้วยซ้ำว่าค่อนข้างผิดหวังกับโหมดที่มันค่อนข้างจำกัด ถ้าเราจะเลือกใช้น้ำพุตัวนี้แบบไร้สายคือการถอดปลั๊กมาเลย เพราะว่าถ้าเราใช้แบบไร้สายปุ๊บเนี่ยค่ะ มันจะวน loop อยู่สองอย่างนะคะ คือหนึ่ง sleep sleep คือน้ำจะไม่ไหลละ น้ำจะนอนแน่นิ่งเลย พอน้ำมัน sleep เสร็จปุ๊บอ่ะตื่นแล้ว น้ำมันก็จะไหลได้ตั้งแต่หนึ่งนาทีถึงห้านาทีนะคะ เราก็จะสามารถปรับ setting ได้ในแอปเลยว่าอยากให้เขาไหลเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้มันเต็มที่ได้แค่ห้านาที <laughs> เอ๊ะเฮนรี่ก็ขำตัวเองเหมือนกันนะว่าทำไมใช้แค่ห้านาทีทำไมถึงใช้คำว่าแค่ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของเฮนรี่อีกแล้วนะคะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ค่อยถูกจริตตรงที่แบบเฮ้ยแก แกเป็นน้ำพุอ่ะเราก็อยากให้เธอไหลเยอะกว่านี้ได้ไหม เพราะว่าบางทีการที่น้ำมันไหลเยอะปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้แมวอะค่ะสนใจเยอะขึ้น แต่ว่าตอนนี้เวลาที่เราหันไปมองอะอ้าวน้ำพุนิ่งอีกแล้ว ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอ้าวน้ำพุนิ่งอีกแล้ว แต่คือน้ำอะมันไหลแน่ๆอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะหันมาปุ๊บอุ๊ยน้ำไหลอะแบตยังไม่หมด แมวต้องสนใจน้ำเยอะขึ้น แม่สบายใจแล้วอะไรเงี้ยเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยนิดนึงนะคะ คือด้วยความที่น้ำพุอะเวลามันไหลมันเบาด้วย เราก็เลยจะไม่ค่อยหันมาเห็นตอนมันไหล แต่มันไหลแน่ๆอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่ว่าอัตราส่วนการ sleep กับน้ำไหลอะตัว sleep มันจะเยอะกว่านะคะ มันก็เลยจะแบบว่าเปอร์เซ็นต์ในการหันมาดูแล้วน้ำมันไหลอยู่ก็น้อยนิดนึง อันนี้คือบ่นๆเฉยๆนะคะ ไม่มีอะไร ก็ตอนนี้ sleep นะคะ มันสามารถปรับได้ ตอนนี้เขาปรับออกมาแล้ว sleep ได้เพียงแค่หนึ่งนาที จะให้มันหลับแค่หนึ่งนาทีแล้วก็ตื่นเลยหรือว่าลากยาวไปจนถึงหนึ่ง ร้อยแปดสิบ นาที สาม ชั่วโมง ให้น้ำพุมันนอนนิ่งไปเลย สาม ชั่วโมง เราก็สามารถปรับได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นแบตที่แบบอยู่ได้นานมาก ให้หลับไปเลยทีละ สาม ชั่วโมงอ่ะแบตก็จะยาวมากนะคะ แต่ถ้าถามเฮนอ่ะการใช้งานอ่ะเฮนรี่จะ balance ระหว่างเรื่อง battery management กับการที่น้องแมวจะมากินน้ำนะคะ ถ้าถามว่าจะให้มาปรับให้มันหลับไปเลย สาม ชั่วโมงเพื่อให้แบตมันอยู่นานๆเนี่ยมันตอบโจทย์ไหมเฮนรี่มองว่าไม่นะคะ เพราะว่าเราอยากให้มันไหลเยอะๆ น้องแมวจะได้สนใจน้ำพุมากขึ้น เขาอาจจะกินน้ำมากขึ้นอะไรเงี้ย อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวเฮนรี่นะคะจะตั้งค่าให้มัน sleep อยู่ที่ สามสิบ นาที แล้วก็ไหล ห้า นาทีแบบนี้วน loop ไปเรื่อยๆนะคะ จะบอกเลยนะว่าถ้าเฮนรี่ทำรีวิวไวกว่านี้สักเดือนหรือ สอง เดือนอะเฮนรี่จะบอกเลยว่าไม่ happy กับแบตเตอรี่เลยนะคะ คือแบตเตอรี่เนี่ยมันดูหมดไวแปลกๆ ใช้คำว่าแปลกเพราะว่าบางทีเนี่ยมันดูไหลไปเลย หรือแม้กระทั่งเราชาร์จแบตเพื่อ make sure ชาร์จครึ่งวัน หรือแม้กระทั่งชาร์จทั้งคืนไปเลยอะพอเสียบแบตเตอรี่ปุ๊บปึ้งนะคะ ในแอปขึ้นว่าแบตเหลือศูนย์คือเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเฮนรี่บ่อยมาก จนท้อจนแบบโอเค ไม่ใช้งานแบบไร้สายและเสียบปลั๊กดีกว่า บางคนอาจจะบอกว่างั้นก็ต้องดูในแอปบ่อยๆอะดีว่าแบตมันใกล้หมดหรือยัง แต่ว่าปัญหาที่เฮนรี่เจอบ่อยๆ อีกอย่างก็คือว่าแอปมัน disconnect บ่อยมาก จนเหนื่อยจะเชื่อมแล้วอะแต่ก่อนนะคะ จนรู้สึกว่าโอเคงั้นเสียบปลั๊กจบปัญหาทุกอย่างไปเลย แต่ว่าทุกคนคะตอนนี้ตั้งแต่ที่เขาว่าอัปเดตเฟิร์มแวร์หรือว่าอัปเดตแอปอะไรเงี้ยเฮ้ยเหมือนได้แบตใหม่เลยทุกคนคือมันลบปัญหาน่าเบื่อน่าเบื่อที่เจอไปแทบหมดเลยนะคะ ตอนนี้คือแบตมันอยู่ได้ถึกกว่าเดิมมากเหมือนแบตใหม่เลยอะคืออย่างเฮนอาจจะตั้งให้มัน sleep สามสิบ นาทีแล้วก็ไหล ห้า นาทีใช่ไหมมันลดประมาณวันละ สิบเปอร์เซ็นต์อยู่ได้ประมาณ แปดถึงสิบ วัน ซึ่งเฮนรี่มองว่านานนะ แล้วก็สมเหตุสมผลด้วย คือดีมาก อันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนไปเลยคือเหมือนได้แบตใหม่เลยค่ะทุกคน คืออันนี้ก็เป็นจุดแข็งของ Petkit นะคะ คือเขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับแอปพลิเคชันที่มันเชื่อมกับ device คือเขาสามารถปรับปรุงพัฒนาน้ำพุแมวได้จากแอปอะซึ่งมันดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ขอชมว่าเป็นจุดแข็งของเขาเลย ทีนี้เขาจะมีระบบเซ็นเซอร์นะคะ ที่เขาบอกว่าเขาสามารถจับได้ว่าน้องกินน้ำไปช่วงเวลากี่โมง แล้วก็กินไปเป็นระยะเวลาประมาณเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้เนี่ยเฮนก็รีวิวตามตรงเนาะ เพราะว่าบางทีเฮนรี่ก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิดนิดนึงหรือว่าบางคนอาจจะคิดแบบเฮนยกตัวอย่างเช่น เปิดแอปมาอุ้ยตีห้าน้องกินน้ำอีกแล้วว่าไปประมาณ ห้า นาทีเฮ้ยหกโมงกินอีกแล้วอะเจ็ดโมงกินอีกแล้วทำไมกินบ่อยจังเลย คืออยากจะบอกว่าบางทีเนี่ยแค่น้องอะมานั่งเดือดเดือดดาหน้าน้ำพุแมวนะคะ เครื่องก็ตีเป็นว่าน้อง drinks หรือว่าน้องดื่มน้ำแล้วนะคะ สรุปง่ายๆก็คือเซ็นเซอร์ที่มันสามารถจับได้ว่าน้องกินน้ำกี่โมง กินน้ำไปเป็นระยะเวลาประมาณเท่าไหร่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ว่า accurate หรือว่าแม่นยำขนาดนั้นนะคะ ถามว่าเฮนรี่ติดไหมเฮนรี่ไม่ติด คือมันเห่อแค่ช่วงแรกๆอะหลังๆมาคือเปอร์เซ็นต์ในการดู stat หรือว่า จำนวนครั้งในการที่น้องกินน้ำคือแทบไม่มีละเฮนรี่เลิกเห่อละคือแทบไม่ได้ดูเลยนะคะแล้วก็มีคนถามมาบ่อยด้วยนะคะว่าน้ำพุรุ่นนี้ค่ะมันสามารถบอกได้ไหมว่าน้องกินน้ำไปปริมาณเท่าไหร่ยังดูไม่ได้นะคะถ้าดูได้จะเทพมากอนาคตอาจจะดูได้ก็ได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ระบบเซ็นเซอร์มันดูได้แค่สองอย่างคือหนึ่งน้องกินน้ำไปช่วงเวลากี่โมงกับสองกินไปเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่ไม่สามารถแจ้งปริมาณน้ำได้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าเฮนรี่ทำรีวิวไวกว่านี้อีกนิดนึงนะสิ่งที่เฮนรี่จะบ่นเลยคือไหนๆน้ำพุแมวตัวนี้มีระบบเซ็นเซอร์ทำไมเขาไม่ใส่โหมดเซ็นเซอร์มาคำว่าโหมดเซ็นเซอร์ของเฮนรี่ก็คือว่าถ้าเกิดว่าน้องแมวเดินผ่านหรือว่าเขาก้มมาจะกินน้ำเนี่ยในขณะที่น้ำมันนิ่งอยู่อ่ะมันน่าจะมีเซ็นเซอร์จับแล้วก็ให้น้ำมันไหลให้น้องหน่อยซึ่งแต่ก่อนไม่มีนะคะแต่ว่าพออัปเดตเฟิร์มแวร์อัปเดตแอปปุ๊บเนี่ยเขาใส่มาให้แล้วค่ะตบมือให้เลยนะคะคือสิ่งที่บ่นมาเนี่ยทุกอย่างก็จะเป็น benefit เพื่อแมวทั้งนั้นเราจะบอกเลยนะว่าการที่น้องแมวเนี่ยมากินน้ำเนี่ยมันเป็นความ happy ของเรานะคะแต่ว่าตอนนี้มันไหลได้เต็มที่ห้านาทีอยากให้มันได้สักสิบนาทีด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเป็น feel แบบเฮนรี่เนี่ยที่เหมือนอยากให้น้ำมันไหลนานกว่านี้อะไรเงี้ยอาจจะต้องเสียบปลั๊กนะคะก็คือจะกลายเป็นน้ำพุแมวที่เกือบ perfect เลยไม่ต้องมาซีเรียสเรื่องแบตเรื่องว่าน้ำไหลนานเท่าไหร่เลยนะคะส่วนเรื่องการชาร์จแบตนะคะถ้าเกิดว่าเราต้องการจะชาร์จแบตก็แค่ดึงแท่นนี้ออกมาไปชาร์จแยกได้เลยนะคะไม่ต้องยกไปทางเครื่องอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของน้ำพุแมวรุ่นนี้ค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปภาพรวมนะคะสำหรับน้ำพุแมว Petkit Eversweet Max รุ่นนี้กันนะคะณปัจจุบันตอนนี้มันใช้ได้ดีทั้งในไร้สายแล้วก็การเสียบปลั๊กเลยสามารถใช้ได้ดีทั้งคู่นะคะน้ำเนี่ยจุได้เยอะมากเสียงเบามากนะคะแล้วก็ระบบเซ็นเซอร์ที่เขาให้มาเนี่ยมันก็มาเข้ามาทำให้น้ำพุตัวนี้มันดีขึ้นระบบเซ็นเซอร์ตอนนี้อาจจะไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้แย่คือมันจะมีบ้างที่จังหวะที่น้องเนี่ยนั่งตรงเนี้ยแล้วก็รอน้ำไหลแต่มันไม่ไหลมันอาจจะเป็นจังหวะที่เซ็นเซอร์เนี่ยมัน detect น้องไม่ได้แต่ว่าถ้าเขาก้มมาเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงที่น้ำมันจะไหลนะคะวัสดุดีมากนะคะทำออกมาได้ดีมากคือน่าจะเป็นน้ำพุที่ใช้ได้ยาว สามถึงห้า ปีได้เลยนะคะในมุมมองของเฮนรี่นะถ้าเฮนรี่ให้คะแนนตอนนี้นะคะแปดเต็มสิบเลยนะคะเพื่อนๆก็ลองไป weight กันดูว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่เพื่อนๆจะเสียไปในการซื้อน้ำพุแมวรุ่นนี้หรือเปล่าส่วนเฮนรี่ก็สามารถให้ความเห็นในมุมมองของผู้ใช้จริงได้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูกันจนจบนะคะมีคำถามอะไรก็ถามกันได้นะคะบ๊ายบาย